สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูใหญ่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของธงโภชนาการ และข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าธงโภชนาการกันก่อนนะคะ ธงโภชนาการก็คือ ภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยบริโภคใน1วัน โดยกำหนดเป็นธงปลายแหลม เพื่อแสดงให้เห็นแนวทางการบริโภคอาหารจากมากไปน้อยเป็นสัดส่วนกัน จากภาพคือตัวอย่างของธงโภชนาการนะคะเด็กๆ ธงโภชนาการที่เด็กๆเห็นจะแบ่งได้ทั้งหมดอยู่ 4 ชั้น มาดูชั้นแรกกันก่อนนะคะ ชั้นที่ 1 ก็คือกลุ่มข้าวแป้งกินปริมาณที่มากที่สุด ให้สารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลัก และควรเลือกชนิดที่ขัดสีน้อยนะคะ เช่นข้าวกล้องค่ะ ต่อไปชั้นที่ 2 ก็คือ กลุ่มผักและกลุ่มผลไม้ เด็กๆควรจะกินในปริมาณที่มากรองลงมาเพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่ใยอาหาร ต่อไปชั้นที่ 3 กลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่วไข่ และกลุ่มนม ชั้นนี้เด็กๆควรจะกินในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี มีธาตุเหล็กและแคลเซียมค่ะ และชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่ 4 คือกลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือ กินแต่น้อยนะคะเด็กๆ เท่าที่จำเป็นก็พอค่ะ ต่อไปมาดูข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารนะคะเด็กๆ ข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารเราเรียกอีกหนึ่งอย่างว่า โภชนะบัญญัติ คือข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ มีทั้งหมดอยู่ 9 ข้อนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เด็กๆควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้ได้หลากหลายนะคะ ข้อที่ 2 รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก ข้อที่ 3 รับประทานผัก พืช และผลไม้เป็นประจำ ข้อที่ 4 รับประทานปลาเนื้อสัตว์ ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้ง ข้อที่ 5 ดื่มน้ำให้เหมาะสมตามวัย ข้อที่ 6 รับประทานอาหารที่มีไขมัน แต่พอควร ข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัด และเค็มจัด ข้อที่ 8 รับประทานอาหารที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อน และข้อที่ 9 งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ในการรับประทานอาหารใน1วันนะคะเด็กๆ เด็กๆควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่และให้ได้สารอาหารให้ครบ6ประเภทนะคะ ควรรับประทานอาหารตามธงโภชนาการและปฏิบัติตนในเรื่องของการรับประทานอาหารตามหลักโภชนะบัญญัติทั้ง9ข้อเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 นะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่เราเรียนวันนี้ พอเด็กๆทำ2หน้านี้เสร็จแล้ว ให้ถ่ายภาพกิจกรรม2หน้านี้ส่งมาให้ครูใหญ่ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์กับครูใหญ่ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ